สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามีฮกหลงสวยๆนะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ ที่นี่จันทร์สวยนะคะ สวยเสมอค่ะ นี่นะคะฮกหลงกอนี้นะคะ ขึ้นฟอร์มกอสวยมาก ดูนะคะ นี่ค่ะดูนะคะลำต้นเขานะคะลำต้นเขานี่อวบมากค่ะ สมบูรณ์ ได้ประมาณ เกือบ10ต้นนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นฟอร์มกอ ความสูงนี่สูงประมาณนี้นะคะ และสมบูรณ์ทุกใบนะคะ ดูนะคะ กัดสี บอกเลยว่าสีสวยมาก นี่ค่ะ นี่สีสวยไหมคะ กัดสีสมบูรณ์มาก ไม่มีทิ้งใบนะคะ กระถางนี้นะคะ กระถางนี้ 2,500 ค่ะ ถ้าใครสนใจทักมาด่วนนะคะ บอกเลยว่าสมบูรณ์ทุกใบ ไม่ทิ้งใบนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ แสงมันอาจจะไม่เสมอเท่าไหร่เพราะว่า คือแสงแดดมันส่องอะค่ะ นี่ค่ะแล้วร้านน้องเขาก็แคบอะค่ะ 2,500 นะคะ ใครสนใจทักด่วนเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยทุกใบ ดูนะคะเอาให้ดูเต็มๆ นี่นะคะ สวยจริงๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะสวยฮกหลงนะคะ กัดสีทุกใบนะคะ นี่นะคะ กัดสีสวยมาก ดูนะคะ ใบนะคะ ใหญ่กว่าฝ่ามือนะคะ ใหญ่กว่ามือเรานะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจทักด่วนนะคะ 2,500 นะคะ โทรมาที่ 0818545942 หรือว่าทักมาในแชทเลยนะคะ ที่นี่จันทร์สวยได้เลยนะคะ 0818545942 2,500 นะคะ 2,500 ดูนะคะ ได้ประมาณ10ต้นน่ะ ถ้าแยกนั่นนะคะ เป็นหัว อันนี้ขึ้นหัวแล้วนะคะ ไม่ใช่ผ่านะคะ หรือไม่ใช่ว่าเพิ่งเอามาปลูกนะคะ อันนี้ปลูกนานแล้ว มีหัวนะคะ อันนี้สามารถไปแยก แต่จริงๆไม่ควรจะแยกนะคะ ให้เป็นฟอร์มกอแบบนี้แหละสวย 2,500 ทักด่วนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ที่นี่จันทร์สวยก็มีความสวยมาฝากอีกแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ